ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่งครับ FC เนาะ คุณตาเลี้ยงงัวของเฮาฝันแม่นครับบ่ฝันมาหลายงวดแล้วครับ FC เนาะ มื้อนี้ครับเป็นมื้อดีครับฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางครับ อยู่ที่ป่าช้าเก่าครับ FC เนาะเป็นผู้เฒ่าหัวงอกครับ มาบอกเลข3ตัวครับ FC 3ตัวบน2ตัวล่างเนาะครับเนาะสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับ คันถ้าฝันแบบนี้แม่นเพิ่นว่าบ่พลาดครับ แนวทางดีๆครับ คุณตาเลี้ยงงัวเฮานั่งถ่ายอยู่แค่ครับไปรับชมกันครับ
กราบสวัสดีครับ คุณตาเลี้ยงงัวกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
พอเที่ยงก็ได้ห่างหายไปโดนครับท่านผู้ชม
ครับ
ห่างหายไปเป็นปีแล้วเนาะบ่ได้มาติดตามตัวเลขกับคุณตา แต่ว่าแต่ช่วงที่พอเที่ยงมาติดตามนั่นเลขเขาได้ครับท่านผู้ชม เขาสองตัวบ่จักผี ผีคุณยายบ่เฮอผีแม่ใหญ่กับหลานบ่เฮอ
ผีพ่อใหญ่กับหลานผีเจ้าที่เจ้าปู่ครับมาบอก
มาบอกเนาะเขา
ครับครับผมพอเที่ยง
อยู่เรื่อยครับผมท่านผู้ชม
ครับ
สองตัวบ้างสามตัวบ้างเนาะ ก็พอเที่ยงที่ว่ามั่นใจว่าจังไดก็คุณตาเพิ่นว่ามีความฝันก็ยังมั่นใจว่าต้องฝันดีแล้วก็ต้องแม่นอีกคือเก่าเนาะครับผมเนาะ
ครับผม ครับ
ฝันว่าจังไดก็คุณตา
ฝันว่าจังสีพอในเครื่อง พอดีมานอนเนาะ
ครับ
เมื่อคืนนั้นต้องไปเลี้ยงงัวอยู่กลางเลาะมูลพุ่นละว่าซั่นซะเลาะมูล
ครับ
ก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปงัวสี่ตัวห้าตัวงัวของตานี่นะ
ครับผม
หกแท้แถวนี่คือบ่มีคนมาถางมาฟันคิดว่า บ้านนี้ตัวเลยเอาผ้าไปฟันออกเป็นเบื้อง เป็นเบื้องใหญ่เติบว่าซั่นซะ
ฟันออก
ฟันออกมันหกหลาย ก็เลยลามงัวนำใกล้ๆนั่นล่ะ
อืม ครับ
ว่าเทื่อนี่ทำมาก็เลยฝัน มีผู้เฒ่าขึ้นมาแล้วเว้ยผ้าคัดหลังนะผ้าคัดใส่ส่งนะงึงงึงงึงมา
ผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าแต่เก่าน่ะเนาะเพิ่นจะมักเอาผ้าขัดหลังไปป่าไปดงว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นต้องขัดหลังได้เอาผ้าขัด
แม่นแต่ว่า เพิ่นคัดใส่ส่งน่ะนะ
ครับ
พ่นเจเดเจเดมาห้วย มาเอิ้นใส่ ใส่ละ ตาดิงัวว่าซั่น
ห่วย บ่เป็นตาย้าน
จังว่ามาถามจึกๆใส่พ่อใหญ่ก็เลย เงยข้อขึ้น เขาพ่อใหญ่นี่เราคัดผ้ารวมมือใหญ่มาเรามาเอิ้นใส่ จังไดนี่ว่ามีหยังละตาตัวเดีว่านะ
ครับ
ไปหยังไปเลี้ยงงัวก็ไปฟัน
ส่ง
หัวฟันห้าวข่อยเราอะ
โอ้แบบมาแบบศูนย์นี่ตัวนี้
หัวห้าวอีหยังแล้วพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดหยังนะเลยว่าซั่นนะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดจังไดมันแปลนเบิดหัวข่อยหักสนั่นสะเนือนลงว่าซั่น เจ้านี่ได้ ไปแล้วไปเฮ็ดแบบต่างๆที่นี่อย่าไปจักเทื่อเด้อเราว่า
เพิ่นว่า ห่วย
บาดนี้ตาก็เลยว่าห่วยบ่ให้ไปบ่ได้ดอก อยู่นี่เคยอยู่ประจำว่าแต่ว่าหันบ่ได้มาทางกรมทางป่าบ่ได้มาหมางหัว หมางสวนไผไรตาเลยว่านะ หัวข่อยเจ้าฟันเจ้าอย่ามาเว้าว่าซั่น
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นก็ศูนย์นะ
โอ
ห่วย
้
อย่ามาเว้าแบบนี้แล้วมันเฒ่าแล้วได้นี่ว่า บ่ให้แล้วได้ขาได้ว่า ศูนย์คือกันนะ
<laughs> ต่างคนต่างศูนย์ <laughs> เฒ่าแต่เจ้าบ่ค่อยก็เฒ่าคือกันจังซี่บ่
ขาให้ตัวเรียกว่าซั่นตัวลูกใส่โดนแล้วตัวก็จะหายคือกัน
ครับ
แนวมาวางให้เนาะ
ครับ
ว่านี่ห่วย เฒ่ายายนี่ว่าห่วยเศร้าได้เฒ่าว่าซั่น บ่ได้ได้แนวนี่ว่าซั่นห่วยสิขามันดีๆนะเราก็ศูนย์พอเล่าเลยตัวเลยไปจับ ว่าเราก็แทกนะ
ครับ
นี่แล้ว
แล้วเป็นผู้ใดล่ะคุณตา
บ่จักเว้ย
บ่เป็นคนนำบ้านเราบ่
บ่ปรากฏเห็น แต่ว่าเฒ่าละละประมาณ7ละละ
แต่ว่า ครับ
ตัวก็บ่ย้านคือกันเราก็บ่ย้านโต
ครับ
เลยไปจับกระแทกเลยว่าหัวอย่าเฮ็ดให้ข่อยแล้วว่า
โอ้โฮ
บ่เฮ็ดบ่ได้เลยอย่าเว้าแบบนี้เลย
เสียงอ่อยเลยบ่
อย่าเว้าจังซี่เลยว่าขาคักอีหลีเด้ข่อยนี่สิมาเว้าแบบนี้ข่อยอยู่นี่เท่าไรปีเท่าไรชาติบ่เห็นคนสิมาว่าให้ข่อยตัว
อืม
อุ้ยอย่าเฮ็ดให้ข่อยเถาะว่าซั่น อ้าวเฮ็ดบ่เฮ็ดก็อย่าเว้าแบบนี้แต่นี้ต่อไปตัวเลยว่า
ครับ
ข่อยบ่ว่าหรอกว่าซั่น บาดนี้เพิ่นได้ว่า พ่อใหญ่นี่ได้ว่าเจ้ามาแต่ไส มาแต่บ้าน
ถามคืน
มาแต่บ้านข่อยพุ่นแหล้วบ้านเจ้าอยู่ไส บ้านข่อยอยู่รอมูลว่าซั่นอ้าตัวเลยคิดว่า
อืม
นี่หม่องกูไปถางป่านี่บ่คิดว่านะ
แต่มีบ้านคนบ่ล่ะอยู่แถวนั้น
มีแต่เถียงนาเถียงกระต๊อบนะ
อื
เถียงห่างๆกันแต่มันเป็นเบื้องหกๆอยู่หั่นนะ
ม ครับ ครับ
บ้านตัวได้ว่าเอ้า จังซี่เจ้า ฮู้เลขบ่ตัวได้ว่า
ครับ
ถามอีดีเลยนี่
สอเลย
สอเลยนะ ฮู้บ่ตัวได้ว่าตัวโกงเลย
ข่มขู่นำแน่
ฮู้อยู่แล้วว่าซั่น
อืม
ฮู้ตัวไหนล่ะตัว เพิ่นก็ เป็นจึงดึงอยู่นะ
เออ
740ว่าซั่น
โอ้740
740
เขาก็บอกสามตัวอยู่เนาะ
บอก3ตัวอยู่พ่อใหญ่ก็ได้ว่ามันแม่นแท้บ่ คิดสะดึงอยู่อีกนะ
ครับ
73แน่ตัวเลยว่าคือบอกไปหลายบ่อนหลายความแต่
เออ
มันสิตัวข่อยบอกข่อยแห้งทุกข์แห้งอึดแดงอยาก
อืม
ลองเบิ่งโลดพ่อใหญ่บ่ต้องเว้ากันหลายข่อยสิหนีหรอก
<laughs> ข้อยย้านเจ้าแล้ว
ก็บ่ว่าย้านข่อยสิหนีหรอกก็ว่า
เออ
เราก็ไปเลยนะกลับหลังออกเมื่อเลย
ครับ
บาดนี้โตเลยเสด็จขึ้นเลยนะโอ้กูฝันตัวนี่
อื ม
มองนั้นมันมีผีตัวนี่คือว่านะ
แต่ความเป็นจริงน่ะอยู่หั้นจะบ่มีบ้านคน
มีเถียงหน้าเถียงกระต๊อบ
มีแต่เถียงนาแบบคนผ่านไปผ่านมาเขาไปเซามีแรงจั่งซี้นี่
แม่นเขาไปหาปลาเลาะโม่นนั่นนะ
อ๋อ
มันมีกอไผ่มีกกหัวลิงหุ่มอยู่ มันก็เป็นเลือนอ่อมอยู่ก็ได้เอางัวไปลาม
ครับ
ตัวญาติงัวของตัวก็เลยฟันได้ถางออกนะ
แต่ว่าแถวนั้นใกล้ๆกันก็ได้ยินข่าวว่าเป็นผีปราสาทเก่าเด้
สิเมียนบ่จักแต่ว่าพ่อใหญ่บ่ฮู้นะ
ครับ เป็นผีปราสาทเก่า
บาดนี้เราก็ศูนย์มาใส่ตัวเลยผ้าคัดแอวละงางคัดส่งบ่ง่ายๆซะ
อื ม ครับ
มาเอิ้นใส่ตาเลี้ยงงัวว่าซั่นอุ้ยเราศูนย์มาใส่เลยแล้ว
อืม
จังซี่แล้วความฝันก็หลายพอในเที่ยง
เพิ่นบอกตัวไหนก็คุณตา
740
740
บาท5นี่เป็นสิ่งดึงอยู่อีกบาทนี่73เพราะว่าอีกนะ
ว่า 73อีก
ว่า73อีก
อืม
ก็บ่เคยฝันแนวจักเทื่อเนาะ
มันก็ซ้ำว่าเป็นเลข3ตัวกับ2ตัวนะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมเพิ่นมาให้โชคครับ
เป็นเลข2 ชุด
ครับ เพิ่นมาให้โชคแล้ว
ศูนย์ขังมาเด้อได้พ่อใหญ่ก็ห่วย
อื ม
กูเฒ่าแล้วตัวสิย้านอยู่บ่คิดว่ากูมา อยู่นี่เท่าไรปี10ปี20ปีแล้วว่ะ
อืมครับผมเนาะ
เขาโยงเขาขาดจองแล้วโลดนะ เขาก็สิย้านซั่นตัว
พอได้เลขแล้วตื่นวับเลยแม่นบ่
หูเมื่อเด้อยังว่า
ว้ายได้จดไว้บ่ล่ะคือจำได้คักแท้
บ่ได้จดแต่ว่าจำไว้
แต่ โอ้ มันเป็นความฝันที่ว่าฝันแล้วก็หัวเมื่อนะครับท่านผู้ชมคุณตาได้จำได้เนาะเอาแอดมินเฮาเขียนตัวเลขให้คุณตาเพิ่นยกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแหน่จักข้าวแหน่
ครับผม
เอา
จดเรียบร้อยแล้ว
เพื่อว่าท่านใดจะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะนี่ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของตาเลี้ยงงัวครับเลข3ตัวครับ740 740ครับกระตัดเลนเนาะครับเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC งวดนี้อย่าพลาดครับ740ครับหรือว่าเลข2ตัวครับ73 7337กะกลับกันนำจักหน่อยครับ FC งวดวันที่16กันยายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลี้ยงงัวครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมระทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพึ่งไปไส FC ยันเพึ่งไปไสครับมื้อนี้ครับสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ